น้องสองตัวนี้นะคะเป็นครีมผิวขาวนะคะ เป็นโลชั่นผิวขาวของแบรนด์บีร่านะคะทุกคน ตัวสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะฟื้นฟูผิวนะคะให้ขาวขึ้นนะคะ คูณ 10 เลยนะคะ speed ผิวเรานะคะ up ผิวเราให้ขาวใสขึ้นทันทีนะคะทุกคน ส่วนสีเหลืองตัวนี้นะคะเป็น วิตามินนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินไว้นะคะทุกคน ตัวนี้ มีกันแดดในตัวนะคะ จะช่วยไม่ให้ผิวเนี่ยแห้งกร้านนะคะ ทุกคน ตัวนี้คือดีมากทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ทุกคน นี่ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ดูจากผิวแม่ค้าเลยนะคะ เห็นเส้นเลือดชัดเจนมากนะทุกคน นี่เห็นไหมดู อันนี้ผิว แม่ค้าเองนะคะ ทุกคน ผิวแม่ค้าเองนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าน้องตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ จะซื้อเป็นเซตหรือว่าจะซื้อแยกก็ได้นะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่สนใจครีมตัวนี้นะคะ ก็ทักแชทส่วนตัวมาได้นะคะ หรือว่าจิ้มไปที่ตะกร้าได้เลยค่ะ แม่ค้าพร้อมส่งความสวยให้กับทุกคนนะคะ